กล้องมันไม่ค่อยชัดนะแต่แค่เห็นอยู่ ไกล
เห็นอะไรบ้างลูก
เห็น
เห็นอะไรบ้างครับ
เรือใหญ่ๆตรงนั้นอ่ะ
เห็นเรือใหญ่นู่นเลยเหรอ เอา ขอน้องดูบ้างดิ
แว
เอาให้ป้าปื้มดูบ้าง
ถึงไหม
ถึงอยู่แล้ว ถึงพอดีเลย น่าจะเห็นเมฆอ่ะ
เฮ้ยเห็น
เห็นอะไรบ้างครับ
ตัวเราเอง
เห็นอะไรบ้างครับ
ตัวเราเอง
เห็นอะไรบ้างครับ
ตัวเราเอง
ตัวเราเองกระจกแล้ว เห็นไหมครับ เห็นอะไรครับ
เห็นเรือดำน้ำ
เห็นอะไรนะ เห็นเรือดำน้ำเลยเหรอ กล้องนี้วิเศษมาก สามารถเห็นเรือดำน้ำได้ด้วย เห็นอะไรบ้างครับ
เห็น
เห็นอะไรครับ
เห็นรถ
เห็นรถ ไว้ส่องในน้ำไม่ได้ส่อง บนบก
เรือไหน นู่น
นู่น ไกลๆนู่นน่ะ เห็นไหมครับ